สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ อยู่ในป่าดงดิบ อ่า โซนเขตผู้หกครับเพื่อนๆ เห็นอะไรแวบๆ สงสัยก็ต้องจอดดู <laughs> เออ ไม่ได้แล้วครับ อะไรแวบๆนี่ไม่ได้เลย รกนะครับเพื่อน ที่รกมากเลย พยายามดูตามยอดไม้อยู่ ว่ามีอะไรดำๆไหม ครับเพื่อนๆ นี่นะครับสภาพป่าไม่มีทางเดินเลยนี่บุกมาหักกิ่งไม้มาเรื่อยครับเพื่อนๆ การเดินป่าเราก็ต้องหักกิ่งไม้มาเรื่อย ครับแทบจะไม่มีแสงตกถึงนั่นถึงดินเลย นี่คือโซนผู้หกนะครับเพื่อนๆ <coughs> โอ้นั่นอะไรเนาะ โอ้ มันครับเพื่อนๆ เห็นเปล่าแวบๆ ใช่ครับเพื่อนหลังยายด้วย โอ้ครับ คุ้มแล้ว มาไม่คุ้มแล้ว ดอดมาได้วันละหลังสองหลังครับเพื่อนๆแต่หลังนี้เดี๋ยวต้องมาจัดครับ รอน้ำหัวสักหน่อยหนึ่งก่อนตอนนี้ไม่น่ามีน้ำหัว หลังก็ค่อนข้างจะแก่แล้วเหมือนกันแหละ แต่พอดีนะครับกำลังเต็มแหละผมว่านะไม่แก่หรอก เพราะว่าหัวยังไม่หยานครับเพื่อน หัวคอนยังไม่หยาน ถ้าหัวคอนหยานก็โอบ น้ำหวาน สูมไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้โหหนานั่นเลย มีแววครับน้ำหวานจะปิดตา อ่าครับกำลังแวบๆอยู่นี่ ครับสูงประมาณสัก สิบห้าเมตรได้ เกือบเกือบยี่สิบเมตรแหละ โอ้โหน้ำหวานป่องเลยครับเพื่อนๆ เอาครับเดี๋ยวต้องมาจัด ตอนไว้ครับแบบนี้ ให้พวกหาเห็ดมันโดน <laughs> นี่ครับ ร่องหัวน้ำยังอูมอยู่เลยเนี่ย ดูดิ โอ้สวยครับหลังนี้ ไม่เสียแรงที่เดินตามมาครับ ดูตัวอยู่ข้างนอกนะปากทางเห็นมันบินวกมาทางนี้ เราก็เลยตัดตรงมาทางนี้ สรุปแล้วเจอแล้วครับเพื่อนๆหลังใหญ่มากเลย ประมาณเมตรยี่สิบ อืม ประมาณนั้นแหละครับ แต่ไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง ก็ภาวนาครับขอให้ขอให้มันมีน้ำหวาน นี่ครับต้นนี้ ต้นนี้เลย ต้นนี้เลย นี่ถ่ายข้างใต้นะครับถ่ายจากข้างใต้เลย โอ้โหหลังกำลังสวยเลยครับ จานกำลังสวยเลยน่าจะเต็ม เต็มขอบปิดตาอย่างเดียวแหละ นี่ครับ ขึ้นต้นนี้ อ่าก็ต้องตอกถอยขึ้นไปสัก ห้าลูกสิบลูกอะ เพราะมันมีมันมีน้ำอยู่ข้างบนครับเพื่อน <laughs> ข้างบนนั่นไม่รู้น้ำหรือเถาวัลย์ครับยังไม่รู้ แต่หน้าหน้าดูเลย ต้องดูลู่ทางให้ดีครับเพื่อน โอ้โห โอ้โหเล็บเยี่ยวพันด้วย ดูสิครับเล็บเยี่ยวพันด้วย นี่ยังมองไม่เห็นต้นเลยเนี่ย จะกระเดิบขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่ามันลำบาก มองหัวน้ำหวานก็อุ่มๆอยู่ครับเพื่อนๆมองจากใต้เลยแล้วเนี่ย ครับอุ่มๆอยู่ แต่อุ่มน้อย แต่ก็โอเคนะครับเพื่อน ตามเจอแล้วไปครับกลับ ไม่ได้เตรียมของมา ไปแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทำทางกลับก่อนเดี๋ยวเวลาขามาจะได้มาถูก ครับ มาร์กไว้ให้มันเป็นแดงๆไว้ ครับทำสัญลักษณ์ก่อน เราจะได้มาถูกครับเพื่อนๆโอ้น่าจะไม่มีกิ่งเหยียบเลยครับต้องขึ้นมานั่งบนขอนมันนะ ขึ้นมานั่งบนยอดอีกแล้ว เออครับ เอาการอยู่นะ นี่นะครับมองจากระยะไกล ซูมไปเลยนี่ครับ อ่า ระยะสิบเมตร นะครับหลังจะประมาณนี้ โอเคแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยครับเพื่อน เอาคลิปให้เพื่อนๆดูสักหลังสองหลังก่อน เออโซนนี้ก็จะได้สองหลังนะ มาโซนนี้ ครับเดี๋ยวไปกันเลย ให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับผมจะหักกิ่งไม้แบบนี้เป็นตลอดทางเลย กันลงครับ มันไอ้ลงมันไม่ลงหรอกแต่ว่าบางทีเราจำต้นไม่ได้ไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เข้าป่าดิบแบบนี้นะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยฝั่งนู้นอีกหลังหนึ่งครับเพื่อนๆ โอ้ยมองตะไกลเลยฟ้าขาวสิรู้เนาะ โอ้อยู่สูงด้วย ไม่ตกสามสิบเมตรแล้วเนาะ นู่นนะครับเพื่อนๆนู่นนะมองตรงทะลุไปนู่นเลย อู้หลังเบ้อเลยเนาะ อู้มองจากไกลๆนี่ยังหลังใหญ่เลยครับเพื่อนๆ อู้ จะไปไงเนาะ ตาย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 ดิ โอ้ย ต้องเดินตัดทางนี้ไปแหละถ้าไปอะ <laughs> โอ้ยแย่แล้วครับ เออ เพลียเลยครับเพื่อนๆ โอ้หลังใหญ่จริงๆครับมือมาเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องไปจัด เออเออน่าจะสองหลังหรือเปล่า เฮ้ยสองหลังครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆงานนี้มีเฮแล้วครับ มองจากระยะไกลไปเลยเนี่ยแต่ว่าจะไปถูกต้นหรือเปล่านี่แหละ เออ ต้องข้ามเขาไปอีกสองลูก แล้วก็ขึ้นไปกลางๆเขา โอ้ยครับแย่เลยครับเพื่อนๆไปอยู่บนยอดเขานู่นเลย โอ้ยตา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 ยผ่านโทน <laughs> แย่แล้วครับงานนี้ มันต้องเดินเลาะล่องน้ำไปแล้วก็ไปข้ามเขาลูกหนึ่ง แล้วก็ปิ้นไปอีกลูกหนึ่ง เออ โอ้โหครับเพื่อนๆแย่เลยครับแบบนี้เป็นแบบนี้แย่เลย <laughs> โอ้ย อยู่ซะเอออยู่ใกล้ๆกันก็ได้เป็นเพื่อนกัน เออตาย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  หักกิ่งไม้ไว้ เราจะได้มาถูกครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดินไปเดินมา ก็ มาจ้าเออีกหลังหนึ่งแล้ว ว่าเมื่อกี้เห็นแง่นท้องฟ้าไปดูดอกไม้ มันมีตัวตอมอยู่ครับเพื่อนๆ ก็เลยเดินลงมา เพราะว่ามันไม่ได้บินขึ้นเขาครับเพื่อนๆ ก็เลยเดินลงมา ดูตามกระเซิงกระเซิงนี่ ครับเพื่อนๆ นั่นไงเห็นไหม น่ะ เห็นป่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้ดู หลังไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆก็ยังอ่อนอยู่ ยังเป็นปั้นอยู่ครับ ครับก็ถือว่าเจอแล้วเอ้า ก็กิ่งนี้ก็ค่อนข้างจะขึ้นยากหน่อยเพราะว่าเถาวัลย์ทั้งนั้นเลยเนี่ย เถาวัลย์แล้วก็อยู่ปลายกิ่งด้วยครับเพื่อนๆ ไม่รู้จะอันตรายหรือเปล่า กิ่งผุหรือเปล่าก็ไม่รู้ สำรวจดูก่อนครับ เผื่อมีหลังใหญ่ใกล้ๆนี่ครับ กลางจอผมนี่นะ จะสำรวจกันโอ้โหต้นก็สูงประมาณยี่สิบเมตรได้ <laughs> โอ้ยเจอแต่แบบนี้เลย ผ่านโทน แจ้ไหมเนี่ยดูสิครับต้นมัน นี่นะครับต้นมัน โอ้ยสูงขึ้นไป สูงขึ้นไป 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 เออไม่รู้กิ่งผุหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆแต่ไม่น่าผุครับ แล้วก็ตายกิ่งนู้นไป เออกิ่งยื่นๆนู้นนะ ไปปลายกิ่งเลยโอ้โหโหดร้ายครับเพื่อนๆมันช่างโหดร้ายกับผมเหลือเกิน ดูหลังอื่นครับ โหดร้ายมาก ดูนะครับ นี่ภาพธรรมดาต้นนู้นนะต้นที่สองต้นนู้น ไล่ตรงขึ้นไปเลย ตรงขึ้นไปเลยประมาณเกือบยี่สิบเมตร <laughs> โอ้ยโหดร้ายจัดเลย มีอะไรที่มันเบาๆกับผมมั้งไหมเนี่ย ปลานี้ก็เป็นปลาซัดหลังเตานะครับเขาเรียกซัดหลังเตา ครับกิ่งหน้าเกาะแต่มันไม่เกาะครับเพื่อน ไปครับกลับบ้าน ไปดูตรงอื่นต่อเพื่อจะฟุกอีก